ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil มีครอบครัวหนึ่งที่มีสมาชิก สี่ คนครับ พวกเขาไปพักผ่อนที่สวนแห่งหนึ่ง โดยเดินทางด้วยรถบ้านส่วนตัว พวกเขาเดินทางไปยังสถานที่เงียบสงบเพื่อพักค้างคืนนะครับ แต่กลับถูกติดตามโดยคนโรคจิต สาม คนครับที่สวมหน้ากาก เรามาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ต่อจากนี้ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Strangers หนังเรื่องนี้เปิดฉากในสวนรถเทรลเลอร์อันเงียบสงบในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเกตลินแลก และเราจะเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งนะครับมาจอดข้างหน้าของรถเทรลเลอร์คันหนึ่ง ข้างในรถคันนั้นเนี่ยมีคู่สามีภรรยาสูงอายุกำลังนอนหลับอย่างสบายใจ จนกระทั่งภรรยาตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเคาะประตูนะครับ เธอเดินไปที่ประตูด้วยความระมัดระวังและมองออกไปข้างนอก แต่กลับพบเพียงรถบรรทุกที่ว่างเปล่า แต่หลังจากที่เธอหันกลับมาจากประตูนะครับ เธอก็ได้ไปพบกับหญิงสาวที่สวมหน้ากากที่ชื่อว่าดอเฟส หญิงสวมหน้ากากคนนั้นก็ฆ่าเธออย่างรวดเร็วและฉากก็ตัดไป จากนั้นหญิงสาวก็ไปที่ห้องนอนและนอนลงข้างๆของชายชราที่ยังคงนอนหลับอยู่ ฉากก็ตัดกลับไปอย่างรวดเร็วนะฮะมาถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ซึ่งเราจะเห็นคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่ชื่อว่าซินดี้และไมค์ดูเหมือนว่าทั้งสองกำลังเตรียมตัวนะฮะเพื่อที่จะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง และตรงนี้เราจะเห็นลูกสาวของทั้งคู่นะครับที่ชื่อว่าเคนซี่ ซึ่งลูกสาวเนี่ยมีนิสัยที่แปลกประหลาดมากๆ ดังนั้นเธอจึงถูกส่งตัวไปเรียนในโรงเรียนประจำนั่นเอง แต่ก่อนที่ลูกสาวจะไปเรียนโรงเรียนประจำนะครับ พวกเขาก็วางแผนที่จะใช้เวลาสักพักที่สวนรถเทรลเลอร์ของลุงมาวิน ซึ่งสวนนี้ตั้งอยู่ในทะเลสาบเกตลิงนะครับ ไม่นานนะครับครอบครัวนี้ก็ขับรถออกไป และในระหว่างทางเนี่ยพวกเขาก็แวะไปรับลูกชายด้วยที่ชื่อว่าลุค ลุคกำลังเล่นเบสบอลกับเพื่อนๆอย่างสนุกเลยนะฮะ แต่ก็ต้องพบกับความเซ็งเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยชวนไปเที่ยวด้วย ลูกชายรู้สึกไม่พอใจนะฮะ แต่แม่ก็ยืนกรานว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาที่จะใช้เวลาร่วมกันเป็นครอบครัว ก่อนที่เคนซี่จะไปโรงเรียนประจำ ลูกก็เยาะเย้ยน้องสาวของเขานะครับที่ชอบทำให้พ่อแม่มีปัญหาจนพ่อแม่ต้องส่งไปอยู่โรงเรียนประจำ และตรงนี้ก็เปิดเผยว่าพวกเขาใช้เงินจำนวนมากไปกับโรงเรียนประจำของเธอด้วย ทันทีนี้พี่น้องทั้งสองคนก็เริ่มโต้เถียงกันด้วยปากเสียงนะครับ และเคนซี่ก็ฝากข้อความเสียงไว้ให้กับลุงมาวินด้วย เคนซี่บอกว่าพวกเขาจะมาสายนิดหนึ่งนะ หลังจากขับรถไปสักพักนะครับ พวกเขาก็ได้มาถึงร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทุกคนก็เริ่มรับประทานอาหารกันทั้งหมดนะครับ ยกเว้นเคนซี่คนเดียวที่รู้สึกแบบไม่อยากกินอะไรเลย เธออยู่ที่รถรอนะครับ และพร้อมกับสูบบุหรี่ด้วย คุณแม่ก็ได้มาถึงเพื่อปลอบใจเธอนะครับ แต่เด็กเกเรกลับบ่นว่าทำไมต้องไปโรงเรียนประจำด้วย เธอก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่วัยรุ่นจะทำผิดพลาด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คุณแม่โต้แย้งว่าข้อผิดพลาดบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ และสิ่งเดียวที่คุณแม่ต้องการที่สุดก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกสาวของตัวเอง ฉะนั้นในการส่งไปเรียนโรงเรียนประจำคือสิ่งที่คุณแม่คิดมาดีแล้ว ในฉากต่อไปนะครับ ครอบครัวนี้ก็มาถึงที่จอดรถเทรลเลอร์ในตอนดึก พวกเขาสังเกตเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เงียบสงบมากๆ โดยไม่มีวี่แววของใครที่อยู่ใกล้ๆหรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เลย ด้วยความสับสนเล็กน้อยนะ